มันจะอุดข้างนอกตรงนู้นไว้
สวัสดีครับท่านผู้ชมและเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ได้เวลาหว่านข้าวนะครับ เป็นข้าวสายพันธุ์ใหม่นะครับ กรมการข้าวเพิ่งรับรองมานะครับกข 95 ครับ เป็นเจ้าแรกเลยนะครับ ที่ไปซื้อแล้วคือไปทำมาซื้อมาทำนะครับ ทางเจ้าของร้านตลาด 16 ฮะลำลูกกาหรือทางบางน้ำเปรี้ยวนะฮะท่านบอกเขาบอกมานะครับ ของเฮียชัยครับ พอขายให้กับทางเราเสร็จเขาก็โทรบอกกับทางโรงสีนะฮะว่าข้าวสายพันธุ์นี้ได้จดทะเบียนรับรองแล้วนะครับ เพื่อที่ให้ตามโรงสีได้รับรู้นะครับ แล้วก็งอกดีมากด้วยนะครับ ให้ดูนะฮะงอกดีมากครับ ตอนแรกเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอาข้าวอะไรลงดี ตัดสินใจ ทีแรกว่าจะเอา41พวงนะครับแต่พอโทรไปถามว่ามีข้าว41เขาบอกว่ามีครับ แล้วก็มีข้าวกข 95เนี่ยนะครับ เป็นสายพันธุ์ใหม่ แล้วก็ระยะการเก็บเกี่ยวก็พอกับ41พวง ก็เลยตัดสินใจเอากข 95 มา ลองดูครับ สายพันธุ์ใหม่ ร้านเฮียชัยนะครับ ตลาดคลอง 16 เดี๋ยวจะถ่ายทำให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผลลัพธ์ออกมาจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ฤดูฝนด้วยนะฮะตกทุกวัน นี่ก็ยังไม่รู้ว่าจะเสียหายแค่ไหนเลยนะครับ เนี่ยสูบน้ำแห้งอย่างเงี้ยนะครับ คืนเดียวน้ำขาวเหมือนเดิมสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ สวัสดีครับ